สบายดีพี่น้อง ผัวโพสีก็พอนเฒ่ามาเอาโตเอาเต็นมาฮอดแต่หึงติ โอ้ยข่อยเขามาแต่หึง ข่อยบ่ข่อยบ่ฮู้ว่ามาถ่ายอยู่วัดเฮ้ย หาเอาโตมันดีโต อันนี้ค้ามันรุดแล้วบ่เอาตัวนี้ เออเอาโลดสองน้ำเจ้านะ หักโตขางเบื้องนี้ค้ามันรุดล่ะ มาโตเอาเต้น ตั้งหาสิบ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดเศร้าสิบสอง เอาเต้นขึ้นก่อน เอาเต้นขึ้นก่อนลุง
จังสิเว้ย
เออเอาเต้นขึ้นก่อน ผู้ ของมาหน่อยคนกระดอ
อืม คนบ่มีใช่มากมาก
ของบอนหาเสือกมัดพ้าถ่ายมันขึ้น
อย่างมากแน่
มาแล้วมันกะบ่เดืองดอกมันหาเอานั่นเอานี่เต็งทางนั่นน่ะ
เดี๋ยวมาเสียงมาถ่าย
บัดบัดเฮาค้นขึ้นแล้วเฮาก็เอา หยังเต็งทางนั้นเด้ทางหน้า สาม มัดผ้าถ่ายมันขึ้น ห่อนเอ้าแท้ๆๆฝนสิมาก็บ่มา ใครแต่ผู้ขายข้าวโพดวิทย์เนาะ ของเฮาตีน้ำเบิดปลาเลยค่ะ
มาเบิดเลย
เบิดแล้ว
มันแก่แน่บ่
แกแน่ <laughs> กระโจหมา
อันนี้เราจะไม่รู้
<laughs> ตัวนี้แหละตัวมันอู้รูปทั้งเตยทั้งหลอง
ที่รับนี่มาก็ได้ให้แต่ว่ามันแก่แน่ โอ้บ่ขาดบ่ว่าขาดได้เสียไปเลย
มัดหลายๆเส้นเอาตี บัดอันบ่บัดเฮาเอาขึ้นบัดเฮาเอาขึ้นเบิดทางนั้นมันก็บ่ได้นักแห้งบ่ได้ดอกทางท้าย
เออใส่ขึ้นไว้มันหมดมัดไปที่ไตวะโล
ซ้อนกันไปอีก
มันขาด มันนักเลยเดี๋ยวนี้
โอ้ยแม่เองให้ไปค้นพี่ภาษานาเฮวว่าเอาไปถิ่มในไสหวานนั่นว่าสิไปหาผัดไปบ้านนาฟ้องไผ่ผัดแล้วได้มามื้อหน้าพุ่นเลยสิไปหาไปค้นพี่ภาษาก็ดิกินของตัวนี้ภาวะไข่ไปค้นสั่งค้นพี่ภาษาไปถิ่มพี่ภาษาไปค้น
เอาคือยังว่ากินของไผสว่างหัน ห่อนเอาเถอะ ของบ่หาเขามานำ เขาแต่ใจท่านได้เมื่อบ่
ไปแล้ว
สองคนเผื่อสิคนแล้ว ทบเอาลุงอย่ามันขาด อืม บัดอันบัดจะเอาเอานั่นเอานี่ขึ้นมันกับบ่เดืองดอกทางหลังนะของอันนั่นเด้ หาเต็งไว้ทางหน้าผู้เบิด
อืม
ห้องไว้ พอแล้วลุง นอนลง
มันลงไปเบิดเลย
เออนอนลง เออ
เอาเอาเบิดเลย
ยังมาแล้วจังเอาขึ้นอีกก็ได้
มันอาจจะใช่ก่อนเลยมันบ่เดือให้มัน นี่ว่าจะบ่เอานี่เบิ่งลงมาเพราะมันไม่ไหวนี่ว่ะ
อืมโอ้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 
เดี๋ยวบ่ได้ในทาง
งั้นคั่วกับมันหอม มาก็มาปั๊บแดดเนาะ
อืม
สองคน เพื่อสิคนแล้ว มาสองคนคนเผื่อสิแล้วพี่น้องนักได้แม่นบ่นักกวางไอ้เข็มยังว่าหลายคน ยังสี่ขาเอาไปมันเบิดเด้อไปบัดสิขาเต้น <laughs> เอาไปขาเต้นไปซ้ายบัดสิว่า <laughs> สอดลงทางหลุมนะ ขามันน่ะ
ครับเอาเอาเอาข้างก็ได้
เออ
ลูกขางมันยังอยู่เป็นเบิด
เอาเอาโต๊ะขึ้นก้อนบัดนี้ นอนนอนนอนทับกันขึ้นหันเด้ ฮอดซิปแล้วบ่จะนำออกฮอดซิปแล้วบ่ นำเอามันขู่เด้อ
ทดสอบกันเออ ทดสอบเออ นี่คือมันจะบอก ตัวอย่างกำลังกำลังมันเนาะ
เออตั้งนะอันกับแพรนะเอาขึ้นน้ำลัง สอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าอัน เข้าไปเอาอีกอันหนึ่ง
เจ้าอย่างนี้เนาะ เบิดเบิดเนาะ
เบิด ยังโตหนึ่ง เอาออกมาอีกหน่อยหนึ่งโตจังเอาตั้งขึ้น
เอาตัวนี้พอ
เออเออเออ เออ
อืม นี่เนี่ยมัดเป็นมัน
ตัวน่ะก็เอาโลด ซ่อนใส่กันไปโลด
เลย
เอาขึ้นเทื่อละน้อยเฮ้ยมันหนักอะ เออเอาขึ้นคือกันนั่นแล้วมันจังสิเบิด เออเอาลงคือกันเออ เอาซุปต่อกันออกมาก็ได้พี่นะ เออ
ไม่ได้หาเนี่ยมาเลย กี่
นี่ซุปใส่โต๊ะกลางนี่ก็ได้ เออซุปใส่โต๊ะกลางให้แล้วพี่เอ้ยข่อยว่า โต๊ะนั้นยันมันเต็งขาต่างโต๊ะได้
เดี๋ยวมันหักเลยมันเป็นเอาไปเอาไปใช้เป็นกลาง มันอยู่เย็นเลย
โต๊ะกลางมันสีแหนนกว่า ยังอยู่ได้อยู่ในนะเจ็ดหน่วยนะ เอามาใส่ขางนี่บัดนี้ตัวเจ็ดหน่วยนะบ่มัดก็ได้ตี
โตเข้ามาแต่บ่ได้นี่
มันไกลเนาะลุง ให้พี่แล่นออกไปเอาเสือกอยู่อัน เฮือนอีซุยเฮ้ย
ไม่รู้
ยังผา ผาเต้นย่อผู้เดียวบ่ได้ผาเต้นนะคันบอก มันหนักแฮง